สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินถุงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นดินถุงนะคะ ที่ต่ายได้ซื้อมาจากร้านเกษตรทั่วๆไปเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ดินถุงมาต่ายก็เตรียมมาปรุงดินมาหมักดินค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้งานนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะคะ อยากจะแนะนำค่ะสำหรับใครที่ซื้อดินถุงมานะคะ อยากจะแนะนำว่าให้นำมาปรุงก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเขาอาจจะมีธาตุมีสารอาหารไม่ครบนะคะ วันนี้ต่ายก็จะ แกะดินถุงออกมาเลยนี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นดินถุงที่ซื้อมาค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะเห็นว่ามีดินนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักค่ะ มีดินมีแกลบดำนะคะนี่ค่ะ มีขุยมะพร้าวอยู่บ้างนะคะ นี่ค่ะ เททั้งหมดเลย1ถุงนะคะ ค่ะและวัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ที่ต่ายจะใช้ในวันนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้นะคะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ นะแล้วก็ตัวนี้เป็นเปลือกถั่วนะคะ ที่ได้มาจากการกินถั่วต่างๆนานาแต่ก็เก็บเปลือกไว้ค่ะ ส่วนกระถางนั้นนะคะก็จะเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะ เป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้งนะคะ ที่ต่ายได้ทำไว้ในตะกร้าค่ะ ทุกคนทางนี้ก็เป็นแกลบดำค่ะนี่ค่ะ เป็นแกลบดำนะคะ ละเอียดละเอียดแบบนี้เนาะ วันนี้ก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์เท่าที่มีนะคะจะเห็นว่ากระปุกที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ นี่เป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ต่ายจะใช้ในการปรุงดินในการหมักดินวันนี้นะคะต่ายจะใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักดินในวันนี้ แล้วก็วันนี้นะคะต่ายจะผสมฮอร์โมนไข่ลงไปในการหมักดินด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยบำรุงดินให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงดินกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะทุกคนมีคนส่งคำถามนะคะ มาถามต่ายบ่อยมากเลยว่าขุยมะพร้าวที่เรานำมาปรุงดินมาหมักดินเนี่ยต้องแช่น้ำก่อนหรือเปล่านะคะต่ายอยากจะอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าดินที่เราหมักในกะละมังตัวนี้เนี่ยต่ายก็ใช้เวลาประมาณ7วันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขุยมะพร้าวที่เรานำมาเนี่ยจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำนะคะ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะคะ ไม่แช่น้ำก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต่ายก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ แบบที่ยังไม่ผ่านการแช่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะในดินค่ะ เมื่อสักครู่ก็ได้ใส่ดินถุงลงไปแล้วนะคะ เพื่อให้คลุกเคล้าได้ง่ายนะคะ ทุกคนเวลาเราใส่ไปอย่างหนึ่งเราคลุกก่อนเลยนะคะ เพราะว่า ครั้งก่อนๆเนี่ยต่ายลองทำมาหลายครั้งนะคะ เท่าที่ทำมาเนี่ยต่ายใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็คลุก อันนั้นก็จะค่อนข้างที่จะคลุกยากนิดนึงนะคะ เราใส่อะไรไปเราคลุกก่อนเลย จะง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ขุยมะพร้าวเข้ากับดินถุงเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราใส่เปลือกถั่วนะคะ ก็คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง มีเปลือกถั่วมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะคะ ในการปรุงดินแต่ละครั้งนะคะ ใครไม่มีปุ๋ยคอกก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้ดินนะคะ จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ยต่ายจะไม่ได้ ฉีกใบไม้แห้งลงไปนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยต่ายมองว่าวันนี้ต่ายใช้ปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ เขาก็มี พวกเศษใบไม้แห้งนะคะ ที่ยังย่อยสลายไม่หมดเหลืออยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ดินมีความโปร่ง แล้วก็วันนี้ต่ายใส่เป็นเปลือกถั่วไปด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่า ไม่ใช้ใบไม้แห้งมาฉีกใส่ลงไปนะ ตัวสุดท้ายค่ะ แกลบดำค่ะ พอดีว่าแกลบดำนะคะ ไต่วางไว้ข้างๆกันนะคะ กับปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ก็เลยจะมีปุ๋ยขี้ไก่ปนมานิดนึงค่ะ เวลาใส่ ไป1กระถางนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกกันแบบนี้นะคะ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทุกคนแต่ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ ในบัวรดน้ำนะ จะหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จะใส่ฮอร์โมนไข่ลงไปด้วยนะคะ ก่อนใช้นะคะ ก็จะเขย่าก่อน เนี่ยค่ะ เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ แต่จะใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ช่วยบำรุงดินนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่ค่ะ เลือกใช้เป็นสีแดงหรือสีแดงอมน้ำตาลก็ได้นะคะ จะมีประสิทธิภาพช่วยในเรื่องของการปรุงดิน หมักดิน หมักปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องระบบรากด้วยนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นสีแดงค่ะ วันนี้จะเทไปครึ่งขวดเลย ประมาณนี้นะคะ คนสารละลายให้เข้ากัน แล้วก็นำมาราดรดได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องรดมากเกินไปนะคะ ลองราดรดไปแล้วก็ลองคลุกเคล้าเช็คความชื้นก่อนค่ะ ใครที่ปลูกพืชทีละมากๆนะคะ ทุกคนสามารถที่จะปูผ้าลานบนดิน แล้วก็ทำการปรุงดินในปริมาณเยอะๆได้เลยนะ อันนี้ต่ายก็มาสาธิตให้ดูนะคะ ในปริมาณดินถุง1ถุงนะคะ ต่ายก็จะมาคลุกเคล้าในกะละมังนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่ายลองเช็คความชื้นดูก่อน นี่ค่ะ ความชื้นพอดีเลยนะคะ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ดินไม่แตกนะคะ เนี่ยค่ะ ดินจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก็คือความชื้นได้ที่แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะหมักดินตัวนี้ ไว้ประมาณ 7 วันค่ะ นำไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาพลาสติกมาคลุมก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็หมักดินตัวนี้นะคะ ไว้ประมาณ 7 วันค่ะ หลังจากครบ 7 วันแล้วสามารถนำดินตัวนี้ไปใช้งานได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ เอาไปปลูกพืชปลูกผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็เป็นวิธีการปรุงดินง่ายๆนะคะ ส่วนน้ำนะคะที่เหลืออยู่ในบัวรดน้ำอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ต่ายใส่ฮอร์โมนไข่แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะสำหรับใครที่มีหมักดินต่อไม่ว่าจะเป็นดินถุงหรือว่าหมักปุ๋ยคอกนะคะ เอาตัวนี้ไปหมักต่อได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้หมักดินแล้ว หรือว่าไม่ได้หมักปุ๋ยคอกแล้วนะคะ จะเอาไปรดพืชรดผักไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นค่ะ เราต้องนำไปเจือจางกับน้ำเปล่าเพิ่มก่อนนะคะ ค่อยนำไปราดรดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลายๆคนที่เคยสงสัยนะคะ หลายๆประเด็นเนาะต่ายก็ได้ตอบคำถามให้หมดแล้วนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเรื่องอื่นๆ ก็สามารถส่งคำถามนะคะ มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะต่ายก็จะทยอยตอบให้ครบทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ